ส่วนในพื้นที่กรุงเทพมหานครค่ะที่หลายฝ่ายยังกังวลว่าน้ำจะท่วมหรือไม่ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครระบุว่าความกังวลขณะนี้อยู่ที่ปริมาณฝนเดือนนี้แล้วก็เดือนตุลาคมและคาดว่าจะมีฝนตกลงมาปริมาณมากค่ะจึงสั่งการไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งพร่องน้ำออกจากคูคลองต่างๆให้มากที่สุดเตรียมเครื่องสูบน้ำและกระสอบทรายประมาณ2ล้านใบซึ่งประชาชนสามารถไปขอรับได้ที่สำนักงานเขตในพื้นที่
น้ำฝนด้วยซ้ำเพราะว่าน้ำฝนอาจจะมีตกหนัก ก็ได้มีการพร่องน้ำแล้วก็มีการเตรียมปั๊มน้ำเตรียม การบริหารจัดการต่างๆไว้ ก็คิดว่าค่อนข้างดีเพราะตอนนี้อาจจะมีคนบ่นหน่อยว่าน้ำเหม็น น่าจะมีตามคลองต่างๆเพราะว่าเราพร่องน้ำให้น้อยที่สุดเลยว่าจะลงมาถึงชั้นเลนด้านล่าง ก็อาจจะเห็นเลนที่มันดูสกปรกหน่อย แต่เป็นว่าเป็นกระบวนการในการพร่องน้ำเพื่อเตรียมรับน้ำฝนที่จะลงมาแล้วเราคิดว่าเดือนนี้กับเดือนหน้าจะเป็นเดือนที่มีฝนตกหนักมากขึ้น แล้วก็อันนี้คือตัวที่ต้องระวัง แต่น้ำเหนือปัจจุบันผมคิดว่าเรารับมือได้
ขณะที่แผนรับมือกับน้ำในอนาคตนะคะโดยเฉพาะเรื่องน้ำทะเลหนุนผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครระบุว่าจำเป็นต้องทำแนวป้องกันที่สูงขึ้นแล้วก็แข็งแรงซึ่งอาจจะเป็นการยกถนนบริเวณที่ติดอยู่กับแม่น้ำให้สูงขึ้นโดยแนวคิดนี้อาจจะต้องเป็นแผนของรัฐบาลค่ะเพราะว่ามีพื้นที่ต่อเนื่องกับหลายจังหวัด